สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับที่ ก็มีหลายเรื่องที่น่าจับตามองนะครับวันนี้ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าหนึ่งในสิ่งที่คุณปานปรีทำและทำได้ดีคือการพยายามแก้เรื่องพม่านะครับเอ่อทำได้ดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำถูกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปฟังคุณนนท์กันวีสืบแสงหรือว่า เอ็น จี โอ หรือภาคประชาชนก็จะมีหลายส่วนตั้งคำถามกับบทบาทคุณปานปรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งความช่วยเหลือให้กะเหรี่ยงผ่านสภากาชาดซึ่งฝ่าย เค เอ็น ยู นะครับฝ่ายประชาชนมองว่าเป็นกลไกของทหารพม่าแต่แนวทางคุณปานปรีตอนนั้นเลือกตามแนวทางกองทัพคือส่งผ่านกาชาดพม่าซึ่งจะเชื่อมโยงกับทหารพม่านะครับซึ่งก็คนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไม่เห็นด้วยแต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับคุณปานปรีเข้าใจความลึกซึ้งของปัญหาพม่าแล้วก็เข้าใจว่าบทบาทไทยในการหยุดความรุนแรงเนี่ยจำเป็นนะครับมันเมื่อเสียคุณปานปรีไปเนี่ยใครจะมาทำหน้าที่แทนผมยังไม่รู้นะครับถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งผมไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจปัญหาพม่าขนาดไหนนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสถานการณ์พม่าส่วนที่ติดชายแดนไทยตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่เกิดสงครามตามแนวชายแดนเมียวดีนะครับหลังจากที่พม่านะครับคุยกับกะเหรี่ยงสีเทานะครับแล้วก็มาเฟียจีนเทา นะครับรวมทั้งทหารกะเหรี่ยงสีเทาคือหม่องซิตูอะไรชื่อตู่ตู่เนี่ยมีเรื่องหมดเลยเนี่ยนะครับเรียบร้อยนะครับแบ่งพื้นที่บ่อนแบ่งพื้นที่สีเทาให้นายพลกะเหรี่ยงสีเทาทำมาหากินโดยไม่ทิ้งระเบิดนะครับดูเหมือนสถานการณ์ในเมียวดีเนี่ยจะสงบลงแต่สถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยยังคงร้อนแรงต่อไปนะครับกองทัพกะเหรี่ยงกลุ่ม เค เอ็น ยู กะเหรี่ยงกู้ชาติมีปฏิบัติการร่วมกับ พี ดี เอฟ หรือกองทัพภาคประชาชนนะครับร่วมกันบุกฐานทัพพม่าบริเวณใกล้ๆชายแดนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใกล้ๆนะครับกับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งกะเหรี่ยงและ พี ดี เอฟ นั้นมีการบุกยึดฐานทัพพม่าได้หลายจุดแล้วก็ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญสำคัญได้อีกจำนวนมากเพราะฉะนั้นนะครับสถานการณ์ที่เมียวดีวันนี้สงบลงเพราะพม่านะครับมีกะเหรี่ยงสีเทาคือหม่องซิตูเป็นพันธมิตรสามารถจะปล่อยให้หม่องสีตูทำงานเปิดพื้นที่สีเทาต่างๆหากินต่อไปได้ไม่แตะต้องขณะที่ทางพม่าเองก็ได้รับโอกาสในการ ยึดค่ายสองเจ็ดห้าของตัวเองกลับมาส่วนกองทัพกะเหรี่ยงนะครับเขาก็ขยายเขตยึดครองมาในพื้นที่ติดชายแดนไทยมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตใกล้ๆอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนั้นก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กองทัพกะเหรี่ยงนะครับแผ่แสนยานุภาพเข้ามาตีค่ายทหารสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่องเพราะเมียวดีวันนี้สงบลงก็จริงแต่ศึกใหม่คือศึกที่กองทัพกะเหรี่ยงขยายแนวรบไปยังพื้นที่อื่นใกล้ชายแดนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตตรงข้ามอำเภอสวนผึ้ง นะครับหรือเขตใกล้เคียงอื่นๆเองก็ตามรวมทั้งสมรภูมิกอกระเร็กที่ยังคงเป็นสมรภูมิชี้ขาดอยู่นะครับว่าพม่าจะบุกขึ้นมาได้หรือไม่ซึ่งตอนนี้กะเหรี่ยงสู้ตายไม่ยอมให้พม่าบุกนะครับตอนนี้นะครับปรากฏการณ์การขาดแคลนทหารในประเทศพม่าทำให้เกิดข่าวซึ่งเป็นข่าวใหญ่ในประเทศพม่าวันนี้นะครับนั่นก็คือมันกลายเป็นการกลับมาของการที่ทหารพม่านั้นณวันนี้มีการกวาดต้อนนะครับณวันนี้ทหารพม่ามีการประกาศลับๆถึงการเกณฑ์กำลังพลนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรในทหารพม่ารบกับกะเหรี่ยงก็ต้องเกณฑ์กำลังพลแต่หากท่านผู้ชมดูเอกสารที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับหลายท่านอ่านภาษาพม่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับดูความสลดของประเทศพม่านะครับ เอกสารนี้คือเอกสารที่กองทัพพม่านั้นประกาศ ว่า คนพม่าอายุไม่เกินหกสิบเจ็ดย้ำนะครับไม่ใช่สิบหก สิบเจ็ดนะครับอายุไม่เกินหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนี่คือวัยรุ่นปู่นะครับวัยรุ่น วัยรุ่นลุงนะครับวัยรุ่นที่อาวุโสมากแล้วนะครับ จะต้องกลับไป ขึ้นทะเบียน เป็นทหารอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเอกสารที่มีการเผยแพร่ในประเทศพม่าครับคนอายุไม่เกินหกสิบเจ็ดจะต้องกลับไปขึ้นทะเบียนเป็นทหารประจำกองทัพพม่าย้ำนะครับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนี่คือวัยรุ่นขนาดอายุเป็นปู่แล้ว นะครับ เดินบางคนอาจจะเดินแทบไม่ไหวแล้วความดันเพียบ นะครับ โรคหัวใจมีปัญหาไตมีปัญหาตับมีปัญหา อาจจะมีมะเร็งหรือเปล่าไม่รู้ปอดมีปัญหาตรงไหนไม่รู้แต่ต้องกลับไปขึ้นทะเบียนนะครับเป็นทหารในกองทัพพม่าถ้าอายุไม่เกินหกสิบเจ็ดปี นะครับ แล้วกฎหมายคำสั่งนี้ใช้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเป็นทหาร คนที่เกษียณออกจากกองทัพก็ต้องกลับไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะครับอายุหกสิบเจ็ด ลงมาต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นทหารของประเทศพม่าแล้ว นะครับ รวมทั้งทหารที่เกษียณอายุและทหารที่ลาออกแล้วก็จะต้องเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ คนพม่าเองนะครับกำลังไม่พอใจอย่างมากนะครับเพราะมันกลายเป็นว่าคนอายุหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นวัยที่ไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรแล้วกังวลว่าตัวเองอาจจะต้องกลายเป็นคนซึ่งจะต้องเข้าสู่สนามรบด้วยหรือเปล่า นะครับแล้วก็มีการออกกฎหมายมาว่า อาจจะมีบางส่วนที่จะต้องทำงานให้กับกองทัพในเวลาที่มีความจำเป็นแบบเต็มเวลานะครับ สามถึงห้า ปี นะครับนี่คือปัญหาของประเทศที่เข้าสู่ ภาวะสงครามของการรบพุ่งของการฆ่าประชาชนในประเทศตัวเองนะครับที่ อายุ หกสิบเจ็ด นะครับต้องกลับไปเป็นทหารนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องทำงานให้กับกองทัพเป็นเวลา ห้า ปีในกรณีที่กองทัพพิจารณาแล้วว่ามีความจำเป็นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นภาพสะท้อนนะครับของความรุนแรงและสถานการณ์สงครามในประเทศพม่าที่ รุ่นปู่ ก็ไม่รอด นะครับ รุ่นปู่ก็ไม่รอด อาจจะถูกใช้ให้ทำงาน ระดับปฏิบัติการงานเอกสารงานด้านความปลอดภัยต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งไม่รู้แต่ ถ้าคุณอายุไม่ถึงหกสิบเจ็ด คุณต้องกลับไปรับใช้กองทัพเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยนะครับใครที่ชอบบอกว่าทหารเกณฑ์มันดีเหลือเกินนะครับใครที่ชอบบอกว่าทหารเป็นแล้วได้อะไรมากกว่าที่คนคิดผมแนะนำคุณไปอยู่ประเทศพม่านะครับแล้วคุณจะได้มีโอกาสเป็นทหารจนกระทั่งคุณอายุหกสิบเจ็ด คุณจะมีความสุข ถ้าคุณชอบเส้นทางสายนั้นนะครับไปอยู่ประเทศพม่าคุณจะเป็นทหารจนถึงอายุหกสิบเจ็ดนะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขนะครับมีรายงานอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงมากขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือ จากการเกณฑ์ทหารนะครับในประเทศพม่านะครับซึ่งคนจำนวนมากไม่อยากเป็นทหารนะครับไม่ยอมไปเกณฑ์นะครับ เริ่มเกิดขบวนการจับกุม คนที่ไม่ยอมไปเกณฑ์ทหารหรือว่า คนที่หนีทหารในประเทศพม่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วรูปแบบของการจับกุมในโหดเหี้ยมตามล่าตามเมืองต่างๆอันนี้เป็นข่าวจากสำนักข่าวคิดทิศนิวก็มีการเผยแพร่ข่าวนี้นะครับว่าตอนนี้ในประเทศพม่าหลายจุด เราเริ่มเห็นสภาพแบบนี้ นั่นก็คือมีการตั้งด่านตรวจ ผู้ชายและเยาวชน นะครับตามด่านตรวจต่างๆตามจุดตรวจต่างๆว่าเป็นคนที่เข้าข่ายจะต้องเป็นเกณฑ์ทหารหรือยัง นะครับนี่เป็นภาพซึ่งคิดทิศมีเดียเขาบอกว่าอันนี้เป็นภาพเก่าเนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างของการจับคนไปเป็นทหารในประเทศพม่าเจอตามด่านปุ๊บจับล่ามโซ่เอามือไขว้หลัง แล้วก็ลากไปเข้าค่ายทหารลากขึ้นรถบรรทุกทันทีนะครับเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับในเขตเมืองเยนานจวงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาประมาณแปดโมงเช้าทหารพม่ามีการจับคนหนุ่มไปประมาณสี่คนนะครับในช่วงแปดโมงเช้ามีการสกัดรถนะครับให้หยุดแล้วก็มีการลากหรือมีการตั้งด่านตรวจนะครับคนหนุ่มที่อายุเข้าข่ายเป็นทหารได้แต่กลับไม่ยอมไปทำหน้าที่ในกองทัพตามที่รัฐบาลมีออนไลน์ต้องการนะครับ มีรายงานนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีการจับคนหนุ่มนะครับโดยเฉลี่ยประมาณหมู่บ้านละสองคนนะครับเพื่อจะกวาดต้อน ไปเป็นทหารนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้มุมมองที่คนพม่ามีต่อกองทัพนั้นไม่ต่างกับแก๊งลักพาตัว เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะในการเอาตัวคนไปเป็นทหารนั้นในสื่อพม่าเขาบอกว่าเมื่อเอาไปแล้วเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถติดต่อกับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติของตัวเองได้เลยเรียกได้ว่าเป็นการเอาตัวไปแบบที่ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงนะครับสถานการณ์ในพม่าตอนนี้เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ไม่น่าเชื่อนะครับดังนั้นใครอยากเป็นทหารใครชอบเป็นทหารไปประเทศพม่าคุณจะได้มีความสุขกับการเป็นทหารนะครับแต่ทำไมทหารพม่าต้องทำแบบนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเหตุผลเป็นว่าการปะทะกันระหว่างกองทัพฝ่ายประชาชนฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยกับพม่านั้นมันไม่สามารถควบคุมได้ใช่หรือไม่นะครับล่าสุดนะครับมันมีรายงานของการ เกิดเหตุการณ์ที่ด่านทหารถูกวางระเบิดนะครับแล้วเป็นการวางระเบิดในเขตซึ่งไม่ควรเกิดเพราะเป็นเขตย่างกุ้งนับย่างกุ้งคือเขตเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่านะครับการตั้งด่านที่ เมืองมิงกาลาตองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลา หกโมงสี่สิบ นะครับหรือ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ น.ประมาณใกล้ๆหนึ่งทุ่มของประเทศไทยนะครับมีการตั้งด่านซึ่ง ปรากฏว่า ทหารพม่าคล้ายๆกับทหารไทยเมื่อตั้งด่านแล้วกลางมึนเมาอาละวาดนะครับข่มขู่ประชาชนปรากฏว่าทหารพม่าที่ตั้งด่านในกรณีนี้เจอดีนะครับเจอประชาชนวางระเบิดสวนหลังจากทนทหารพม่าไม่ไหวมาเป็นเวลานานนะครับกลุ่มกองทัพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นตัดสินใจวางระเบิดสวนเข้าไปที่ด่านทหารพม่านะครับในเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ของวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นการวางระเบิดเป็นการปาระเบิดโจมตีทั้งสิ้นสองครั้งนะครับซึ่งก็ยังไม่มีรายงานมาชัดเจนนะครับว่าฐานพม่าเสียหายขนาดไหนแต่ว่าแน่นอนว่าก็จะทำให้กองทัพพม่านั้นเกิดความหวั่นวิตกมากขึ้นอย่างแน่นอนว่าการตั้งด่านทหารนั้นไม่สามารถประกันความปลอดภัยให้กับทหารพม่าได้นะครับตอนนี้นะครับมีรายงานนะครับว่าแม้กระทั่งในเมืองเนปิดอร์เองนะครับก็มีการตั้งด่านสกัด ประชาชนนะครับอย่างเข้มข้นนะครับส่วนทหารเองก็มีความกังวลว่าในการตั้งด่านนั้นตัวเองจะถูกโจมตีจากกลุ่มประชาชนกลับไปด้วยเหมือนกันนะครับพม่าวันนี้ทหารตั้งด่านก็อาจจะไม่รอดขอบคุณท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็กดไลค์กัน สามพัน กว่าคนมีอีกประมาณหกร้อยคนยังไม่ได้กดฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับส่วนท่านที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาสนับสนุนโดยตรงที่ช่อง Super Chat คุณสศินิพาสนับสนุนมาเป็นสวีเดนนะครับคุณเอคุณอลิสนะครับบอกว่าคุณธนัทการไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อหนูนิพนธ์ก็เคยโดนคุณแม่ระงับบัตรเพราะแจกเมมช่องอาจารย์ค่ะคุณดีเจฟ็อกซ์นะครับบอกว่าขอให้ช่องอาจารย์เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณรัชดาบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่แจกกิฟต์กระจายนะครับขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่ช่วยกัน สนับสนุนกันเข้ามานะครับกรณีของทหารพม่านะครับตอนนี้มีรายงานข่าวหนึ่งซึ่งน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นภาพสะท้อนของทหารพม่าที่เกิดภาวะระส่ำระสายนะครับนอกจากการพ่ายแพ้กับกองทัพกะเหรี่ยงนะครับหลายจุดหรือว่าการโดนประชาชนวางระเบิดตามด่านต่างๆวันนี้ในรายงานข่าว ของสื่อฝ่ายประชาชนของประเทศพม่าเขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทหารพม่านะครับ ในเขตยะไข่ นะครับในเขตภูเขาต่อเฮียน นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารพม่านะครับภาคตะวันตก นะครับได้เกิดการถูกโจมตีโดยกองทัพอารักัน นะครับและการโจมตีนั้น เคยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับตอนนี้เกิดการโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยกองทัพอารักันต่อค่ายทหารพม่าที่ภาคตะวันตกนะครับซึ่ง ทำให้กองทัพอารักันเนี่ยยึดค่ายทหารพม่าได้ นะครับในเขตภูเขาต่อเฮียนนะครับในรัฐยะไข่นะครับการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดกองทัพอารักันมีการใช้โดรนโจมตีทหารพม่าก่อนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมแต่ในการโจมตีครั้งล่าสุดนั้นกองทัพอารักันซึ่งก่อนหน้านี้ยึดยุทโธปกรณ์ต่างๆทหารพม่าได้เยอะนั้นได้มีการใช้ปืนใหญ่พม่าของพม่าที่ยึดได้นะครับยิงโจมตีค่ายทหารพม่าด้วยนะครับผลก็คือในสุดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือทหารพม่า เกิดเหตุการณ์ที่ทหารหนีตายนะครับเพ่นจากค่ายทหารนะครับหลังจากถูกโจมตีโดยกลุ่มฝ่ายต่อต้านติดอาวุธนะครับแล้วก็ทำให้ค่ายทหารนั้นไม่เหลือทหารอยู่อีกเลยนะครับทหารพม่าหนีตายจนทำให้กองทัพอารักันนั้น สามารถยึดค่ายทหารดังกล่าวได้ในที่สุดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าการสูญเสียขวัญและกำลังใจของทหารพม่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีรายงานข่าวทำนองนี้ออกมามากขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากการที่ทหารพม่าต้องหนีออกไปนอกประเทศแล้วเนี่ยนะครับก็คือการหนีภายในประเทศตัวเองนะครับ มีรายงานนะครับว่าตอนนี้ก็สมรภูมินี้นี่ภูเขาต่อเฮียนเนี่ยนะครับก็ จำนวนทหารที่สูญเสียชีวิตมีรายงานเข้ามาว่ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์สำคัญที่กองทัพพม่าไม่ต้องการจะสูญเสียนะครับมีตัวเลขสูญเสียซึ่งยังไม่ระบุแต่ว่าโดยเบื้องต้นนั้นก็บอกว่าทหารพม่าสูญเสียจำนวนมากน่าจะมากขึ้นและมากขึ้นนะครับแต่ยังประเมินไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลาของการรวบรวมตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคราวนี้กองทัพฝ่ายอารักันนั้นได้มีการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเข้าไปนะครับขณะที่เมื่อก่อนเป็นได้แค่การโจมตีด้วยโดรนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์มันคือฝ่ายต่อต้านมีปืนใหญ่ ซึ่งยึดจากทหารพม่าได้ดังนั้นก็สามารถจะมีปฏิบัติการที่ดุเดือดกับทหารพม่าได้อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสำคัญนะครับแล้วก็เป็นจุดที่คนไทยซึ่งเคยไปรัฐฉานหรือพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะคุ้นเคยกันนะครับเพราะเป็นเมืองสี่แสที่เป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ในเขตรัฐฉานตอนใต้ซึ่งไม่ไกลจากไทยนะครับเกิดการปะทะกันระหว่างกองทัพ พี เอ็น พี เอ็น แอล เอ นะครับก็คือ กองทัพตะอางนะครับซึ่งยึดพื้นที่ดังกล่าวได้นะครับแล้วก็มีการปะทะกับทหารพม่าในเมืองสี่แสไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับผลจากการปะทะนั้นกองทัพของฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายมิงออนไลน์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาสามารถ ปลิดชีพทหารพม่าได้ทั้งสิ้น สิบสาม คนนะครับรายงานนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทหารพม่านะครับแต่เป็นการยืนยันนะครับของฝ่ายกองทัพปะโอนะครับขอโทษนะครับซึ่งเป็นอีกชาติพันธุ์หนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณรัฐฉานตอนใต้นะครับว่า เขาสามารถจะสังหารทหารพม่าได้ สิบสาม คนจากการสู้รบกันนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่ง มีการปะทะกันประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยกันนะครับนอกเหนือจากการปะทะกับทหารพม่าจนทหารพม่าเสียชีวิตไป สิบสาม คนนั้นก็มีการระเบิดสะพานนะครับเพื่อตัดเส้นทางการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์หรือยุทธปัจจัยต่างๆกับทหารพม่านะครับด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการ ต่อสู้นะครับแล้วก็มีการใช้โดรนโจมตีทหารพม่า ในช่วง เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ทำให้ ทหารพม่านั้นเสียชีวิตไป สิบสาม นายนะครับซึ่งแน่นอนว่า ภาพของการสูญเสียนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะครับเพราะอาจจะเข้าข่ายความรุนแรงนะครับขณะเดียวกันนะครับการความรุนแรงที่ทหารพม่ามีต่อการระเบิดโรงพยาบาลซึ่งเมื่อวานนี้ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปนะครับว่าเป็นการระเบิดโรงพยาบาลในเมืองมินดัตของรัฐชินนะครับแล้วก็มี ผู้ ป่วยนะครับตายเสียชีวิตคาโรงพยาบาลไปอย่างน้อย ห้ารายนะครับตอนนี้ก็มีรายงานล่าสุดเป็นภาพความสูญเสียของโรงพยาบาล ดังกล่าวเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าโรงพยาบาลนั้นราบเป็นหน้ากลองนะครับไม่เหลือชิ้นดีนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขของกองทัพของรัฐบาลเพื่อความเป็นเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี ก็ออกมาแถลงยืนยันนะครับว่า โรงพยาบาลในเขตเมืองมินตัดรัฐชินนั้นถูกทหารพม่าโจมตี พังย่อยยับ นะครับนี่คือภาพล่าสุดของโรงพยาบาลที่ถูกทหารพม่าทิ้งระเบิดโจมตีพังย่อยยับ นะครับมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นห้าคนเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลสี่คนแล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งคนที่เสียชีวิตไปนะครับส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขนะครับกับครอบครัวของผู้ป่วยจำนวนมากนะครับที่ ได้รับบาดเจ็บจากการทิ้งระเบิดของทหารพม่าด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ที่จะถูกพูดถึงในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆว่าการระเบิดโรงพยาบาลในลักษณะที่มิงออนไลน์ได้ทำและมีผู้ป่วยเสียชีวิตรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิตทันทีห้านายนั้นจะยิ่งทำให้มิงออนไลน์นะครับเข้าข่าย อาชญากรรมต่อมนุษยชาติมากขึ้นแล้วหรือยังนะครับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่รับผู้ป่วยนะครับนอกจากผู้ป่วยจากรัฐชินแล้วก็ยังรับผู้ป่วยจากเขตสกายด้วยเพราะฉะนั้นเป็นโรงพยาบาลสำคัญนะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่เมื่อสูญเสียไปในกระทบกระเทือนกับประชาชนจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับภาพของการระเบิดโรงพยาบาลเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนว่าทหารพม่าได้มีการทิ้งระเบิดแล้วก็ยิงจรวดใส่โรงพยาบาลในยามวิกาลจริงๆนะครับ อย่างที่ มันไม่ควรเกิดแม้กระทั่งในสงครามเขาก็มีหลักกันว่าจะไม่มีการทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลแต่เพราะอย่างยิ่งในกรณีนี้ครับเป็นการทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบินด้วยนะครับรายงานล่าสุดบอกเป็นการทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นอีกเหตุการณ์ที่จะทำให้มิงออนไลน์นั้นเข้าข่ายอาชญากรสงคราม นะครับจากการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีโรงพยาบาลนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีการประมาณการกันนะครับว่านับตั้งแต่มิงออนไลน์ก่อการรัฐประหารในประเทศพม่านะครับ เอ่อเป็นเวลาสามปีแล้วนะครับมีโรงพยาบาลถูกมิงออนไลน์ทำลายนะครับแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ถูกมิงออนไลน์ทำร้ายไปเนี่ยนะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง นะครับมีคลินิกถูกทำลายไปแล้วสามร้อยสี่สิบสามแห่งมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ตายไปหนึ่งร้อยสี่คนและมีประชาชนบุคลากรด้านสาธารณสุขนั้นบาดเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนนะครับสถานการณ์ในพม่าวันนี้มันยิ่งกว่าสงครามเพราะสงครามไม่ทำลายหมอไม่ทำลายโรงพยาบาลแต่มิงออนไลน์สามารถทำลายโรงพยาบาลได้นะครับอีกรายงานหนึ่งซึ่งเพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับว่าเป็นกรณีที่มิงออนไลน์มีการยิงโรงพยาบาลหรือว่าระเบิดนะครับคลินิกนะครับเกิดขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นภาพกันนะครับเป็นรายงานข่าวของสื่อในประเทศพม่าของภาคประชาชนเป็นโรงพยาบาลที่เขตเมือง ตีชินนะครับอ่านอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับในตลาดที่ชื่อว่าตลาดคานินะครับซึ่งอยู่ในเขตสกายนะครับในรายงานข่าวของสื่อภาคประชาชนในประเทศพม่าบอกว่ากองทัพได้มีการทิ้งระเบิดใส่เมืองตีชินนะครับในตลาด คานิหรือตลาดกันเยเนี่ยนะครับในเขตสกายนะครับแล้วก็มีการ ใช้ระเบิดโจมตีทางอากาศ นะครับทิ้งมาทางอากาศทั้งสิ้นสี่ครั้งนะครับแล้วก็มีการยิงจรวดโจมตีทั้งสิ้นห้าครั้งนะครับในวันที่ยี่สิบสี่เมษายนแต่ว่าเพิ่งจะมีข่าวมีภาพปรากฏออกมานอกพื้นที่เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลนะครับว่ามีการยิงตลาดแล้วก็มีการทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลระดับคลินิกในเขตชุมชนนะครับมีการรายงานด้วยว่ามีพลเรือนบาดเจ็บเจ็ดรายนะครับเป็นการบาดเจ็บสาหัสสองแล้วก็เป็นการบาดเจ็บที่ไม่สาหัส ทั้งสิ้นห้ารายนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในประเทศพม่าเองนั้นมิงออนไลน์เริ่มมีการขยายนะครับสงครามไปสู่การโจมตี ประชาชนหรือพลเรือน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็จะทำให้ความรุนแรงในประเทศพม่านั้นลุกลามต่อไปไม่จบเพราะว่าเมื่อมีการทำร้ายพลเรือนประชาชนก็จะยิ่งต่อต้าน มิงออนไลน์มากขึ้นนะครับซึ่งก็จะยิ่งทำให้ความขัดแย้งระหว่างพม่า ทหารพม่ากับประชาชนนั้นก็รุนแรงมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ในเมืองใหญ่ๆของประเทศพม่าเองหรือในหมู่บ้านต่างๆก็เริ่มมีการเตือนให้ประชาชนนั้นขุดหลุมหลบภัยใต้ดินเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทหารพม่าทำร้ายหรือทิ้งระเบิดมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานถึงกรณีที่กองทัพฝ่ายต่อต้านนั้นสามารถจะใช้โดรนนะครับถล่มทหารพม่าหรือว่ากลุ่มอันธพาลการเมืองนะครับที่ทหารพม่าใช้ในการปราบปรามประชาชนนะครับในประเทศพม่า พลเรือนที่เป็นคนของทหารกลุ่มนี้จะมีอาวุธนะครับและทหารพม่าจะให้คนกลุ่มนี้สามารถทำร้ายประชาชนด้วยกันได้เรียกว่ากลุ่มปูสอตีเนี่ยนะครับมีรายงานว่า กองทัพฝ่ายประชาชนนะครับใน พื้นที่มะไกวนะครับในเขตเมืองพักโคกูนะครับหมู่บ้านหงาพวงกันนะครับแล้วก็หมู่บ้าน บนกันนะครับก็สามารถจะใช้โดรนนะครับทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นนะครับขนาดเล็กของทหารในเขตบังเกอร์ของทหารได้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับแล้วก็มีทหารเสียชีวิตสองนายนะครับจากการโดนประชาชนกองทัพฝ่ายประชาชนนั้นทิ้งระเบิดจากโดรนโจมตีนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เขารายงานว่าทหารพม่านั้นมีพฤติกรรมไม่ต่างกับอันธพาลนะครับนั่นคือมีการตั้งกลุ่มปูสอตีขึ้นมาตั้งด่านรีดไถนะครับแล้วก็เรียกค่าคุ้มครองประชาชนใครไม่ให้ก็จะโดนข่มขู่นะครับถูกข่มเหงถูกรังแกต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็ผลกรรมตามสนองนะครับในงานงานล่าสุดนั้นเริ่มมีการบอกว่าที่ย่างกุ้งเองนะครับก็ เกิดเหตุระเบิดนะครับในเขต เอ่อเลียงนะครับตอนนี้ย่างกุ้งนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่านะครับเจอระเบิดนะครับในใกล้จุดใกล้ๆกับโรงพักนะครับแต่โชคดีที่ระเบิดนี้ เป็นระเบิดด้านนะครับพบระเบิดนี้ในจุดที่เป็นทางด่วนย่างกุ้งอินเซงนะครับหน้าโรงพักตำรวจในเมืองย่างกุ้งนะครับตอนนี้ก็กองทัพพม่าก็มีการตั้งด่านนะครับปิดถนนแล้วนะครับแล้วก็มีการ ปลดล็อกระเบิดไปนะครับในช่วงเช้านะครับของวันนี้นะครับซึ่งก็ ถ้าระเบิดนะครับก็มีรายงานว่าน่าจะเกิดความสูญเสียเยอะแต่ไม่ได้มีรายงานของขนาด ของระเบิดว่าเป็นขนาดกี่ปอนด์นะครับสถานการณ์ในพม่าตอนนี้ก็ยังไม่ดีนะครับแต่ย้ำว่า ค่ายที่ใกล้ชายแดนไทยนั้นทหารพม่าก็ถูกกะเหรี่ยงยึดได้นะครับต่อไปนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าซึ่งก็เข้มข้นนะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กันแล้วก็ สมัครสมาชิกรายเดือน YouTube ช่องSiroteTalkกันได้นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนกันเยอะๆเพื่อสร้างความแข็งแกร่งนะครับของช่องศิโรตม์ทอล์กกันนะครับมาเป็นสมาชิกรายเดือนก็หน้าแรกนะครับของ YouTube ตรงคำว่า Membership นะครับกดเข้ามานะครับ รูปแบบสมาชิกก็มีหกแบบ แบบเดือนละสามสิบห้าบาทเรียกว่าด้อมหมูปิ้งแบบเดือนละหกสิบห้าเรียกว่าด้อมเนื้อปิ้ง แบบเดือนละแปดสิบเรียกว่าด้อมผักผลไม้ แบบเดือนละหนึ่งร้อยเรียกว่าด้อมเนื้อวากิวแบบเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบเรียกว่าด้อมปลาทอด แล้วก็แบบเดือนละสองร้อยห้าสิบเรียกว่าด้อมหมูกรอบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถจะ สมัครสมาชิกเป็นรายเดือนได้นะครับส่วนการสนับสนุนโดยตรงนะครับก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับมาที่ คิว อาร์ Code นะครับ ทางซ้ายมือนะครับหยิบโทรศัพท์มาสแกนนะครับหรือสนับสนุนทาง ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับสมัครสมาชิก Facebook รายเดือนก็ได้หรือสมัครสมาชิก YouTube รายเดือนก็ได้ในช่อง Super Chat ก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถสนับสนุนได้